ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าแชร์แบบไหน ตรวจสอบ และแชร์แบบไหน ติดคุก เห็นด่านตรวจปุ๊บ ยกมือถือถ่ายไลฟ์สดปั๊บทำได้ไหม ผิดกฎหมายหรือเปล่าคำตอบคือ แชร์ได้ แต่ก็อาจผิดกฎหมายได้ครับ มาดูเส้นแบ่งกัน กรณีที่ทำได้ คุณสามารถแชร์ได้ ถ้าทำเพื่อเป็นหลักฐานตรวจสอบความโปร่งใส แชร์ด้วยข้อมูลจริง ไม่บิดเบือนทำโดยสุจริต ไม่ใส่ร้าย และไม่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับ แต่จะเสี่ยงทันที ถ้าคุณใส่แคปชั่นด่าทอ ใส่ร้าย หรือบิดเบือนความจริง แบบนี้อาจโดนข้อหาหมิ่นประมาท และพรบคอมได้ครับ และที่สำคัญ ถ้าตั้งใจโพสต์บอกตำแหน่งด่านแบบเรียลไทม์เพื่อให้คนเมาแล้วขับหนี อันนี้อาจโดนข้อหาสนับสนุนการกระทำความผิดได้เลย สรุปคือใช้โซเชียลมีเดียเพื่อตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ แต่ต้องรับผิดชอบและอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ การแชร์บอกตำแหน่งด่าน ส่วนใหญ่คนแชร์มีเจตนาเตือนเพื่อน หรือช่วยคนเมากันแน่ คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับ